ใส่คูปองหมด Over Top Up โปรดีมากๆฮะ ของดีต้องบอกต่อนะครับผมกดลิงก์ใต้คอมเมนต์ได้เลยฮะ ทักไปที่ร้านเลย เติมได้เลยฮะ ร้านนี้ดีจริง อย่าลืมฮะ Over Top Up ฮะ พี่ตั้งชื่อ rune ว่า dunk แล้วมันก็ต้อง dunk ดิวะ แต่ rune มันเวลน้อยไปหน่อย320เองอะน้อยเกินไปป่ะ โอเค rune dunk จัดเต็มและเราไม่ได้เอา rune อื่นมาเลยนะครับ เราเอา rune dunk มาอย่างเดียวนะครับผม
対に負けん。
ขอก่อนเลยฮะ win rate 0 0% คือ rune เอ้าแล้วเราไม่ได้เซตแผนมาดิ เลี้ยงขอรี อันนี้มีหรือเปล่าวะ น่าจะมีครบ โอเค อันนี้ครบเป็น rune สมอง ขอบอล dunk ได้ขอบเขต rebound โอเคอะ ไป ลืมตั้งแผนการเล่นเดี๋ยวค่อยไปตั้ง พรเท่าไหร่ครับ พรเท่าไหร่นะเมื่อกี้ 60% มั้ยน่าจะประมาณเนี้ย น่าจะ 60% ถ้าทำแต้ม ขาด ulti ท่าเดียวที่เหลือครบอะ สนามฮาโลวีนแล้วกันลูกบาสลูกบาสลูกไฟ ลูกบาสเป็นไรดี ลูกไฟแล้วกันดูเดือดๆหน่อย ประมาณ60 68ครับโอเคขอบคุณบาสมากนะ 68% นะครับผมก็ถ้าทำแต้มครบเลยนะ ครบเลยฮะ ชักกี้เอาลิงมาทำไมอ่ะเรามีตัวทำแต้มอยู่ในทีมอยู่แล้ว ชักกี้ไม่ต้องเอาตัวทำแต้มมาแล้วเล่นตัว support เลยเพราะว่าเล่นตัวแบบเก็บบอลอะไรอย่างเงี้ย ชักกี้เลือกตัวไม่ทัน อ่อนแอชักกี้มัวแต่ดูพี่อะดิ3C ต้องมาแล้วเหรอ 3C มันธรรมดาไปเปล่าคอนเทนต์ 3C อย่างเยอะช่องเราอะ 3C ชนะบ่อยนะเว้ยมาว่ะ
ナイスパス。ナイスパス。
ตูม อ้าว ตบกันเป็นแล้วเหรอเฮ้ยเพื่อน <laughs> เดี๋ยวเราผมเพิ่งเล่นเอง ห่วงจันผมเพิ่งมาเล่นวันนี้เองฮะมันตบกันเป็นแล้วอะโดนไป2ดอกก่อนประเดิมเขาเรียกประเดิมเจิมโดนไป2ดอกฮะเจิมรูนอะไรฮะอะไรฮะ อะไรฮะ
どけ、パスくれ。
ไปดิเฮ้ยถ้าฮุกมันตบง่ายเหรอเพื่อน <laughs> เพื่อนถ้าฮุกมันตบง่ายเหรอวะโอ้ไปตบใครมาวะเนี่ย
負けねえ、負けねえぞ。
สู้เขาทีมเรา
こいつ。
โคตรเท่โคตรอันตรายมาว่ะ4-2แป๊บนึงขออนุญาตจูน skill ก่อนจำ skill ไม่ค่อยได้ นี่ไงล่ะนี่ไงล่ะแล้วผมเวียดผมบังแล้วผมได้บอลผมเปิด ulti เลยฮะ
制覇。
ผมเปิด ulti ทำไมวะ วิขอโทษนะ <laughs> ผมเปิด ulti ทำไมไม่รู้ฮะวงตกเสร็จแล้วนี่มัน
リバウンド
rebound จังหวะไหนวะเนี่ย เต็มมืออูไม่โดนหรอ โอ้แม่นซะด้วย
負けねえ、負けねえぞ。
ต้องยังไงเราต้องเล่นยังไง ไม่ใช่ละไม่ใช่ละเพื่อนเพื่อนไม่ใช่แล้ววีแคทแป๊บนึงฮะกด skill ไม่ติด หมดแล้ว ulti
どうした？
โคตรแม่นเลยฮะแตก
5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
แตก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  มุดฮุกหลอกดัง โอ้โหแล้วโคตรอ่อนเลยโดนดักขาง่ายเกินไปไหมเนี่ยตัวมันใหญ่ไปฮะ โดนนะเว้ย โดนนะเว้ยโดนอุ้ยแล้วใครมาแย่งเราตบวะเนี่ย
勝利を呼ぶ男と呼びなさい。
นั่นนายมาแย่งเราตบจุนทำไมอ่ะ
私のことは。
อย่าแย่งอย่าแย่งแป๊บนึงเกมแรกมันก็จะนัวๆแบบเนี้ยเอ้ยเรามีท่าเด็ดเรามีทีเด็ดอยู่นี่หว่า เรามีทีเด็ดอยู่ แป๊บนึงฟาร่าจูนก่อนดิเกมแรกยังงง skill อยู่เลยยังไม่รู้เลยว่ามันเลี้ยงพื้นที่ไปตรงไหนขอจูนสักเกมสองเกมอ่ะเดี๋ยวรู้เรื่อง อะไรละฮะอะไรละฮะผมเป็นเซนเตอร์ฮะผมไม่ใช่ SG ดูพี่ ฟ้าปาบอลเอาเก็บ หลบได้ <laughs> เฮ้ยได้แล้วว่ะได้แล้วว่ะ อ่อนแอพวกเนี้ยตบพี่ไม่ได้แล้ว พี่หลบได้ อะไรล่ะฮะอะไรล่ะฮะ
天才
เดี๋ยวเปิด ulti อยู่
このゲームは俺が制す。
<laughs> ulti โคตรนานเลยกดเปิด ulti ตบไม่ได้ด้วยฮะ ปั๊บ อุ้มกระเด็นเลยอ่ะอย่าขวางทางปืนนะ ขอบคุณสุพีพัฒน์สุพีรพัฒน์ขอบคุณมากฮะ เกินไปเปล่าเอาโล่งเฉยเลย
負けねえぞ。
ขอบคุณมากครับกดผู้พิทักษ์มาให้นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวทำเมลางฮะ เดี๋ยวอันนี้ก่อน หลบได้ตุ้ม
負けん。
<laughs> เฮ้ยได้อยู่เริ่มเข้าใจแล้วว่าตัวละครมันประมาณไหน ulti พี่มารัวๆดู ulti พี่เลย
天才爆発。
พี่มี ulti ทั้งเกมฮะ ulti มาอยู่ฮะ สวัสดีครับนัมเบ เอ๊ะทำไมเรา
こいつ
ตุ้ม
容赦するなよ。
ระเบิดพลังทั้งเกมฮะ ทำไมเราแบบ โดนตบเยอะวะพร 60% ครับ โดน กลางวงเลยว่ะกลางวงเลยว่ะ โอ้มมันตกง่าย ลองนี่ดิต้องลองแบบ quick dunk เมื่อกี้เป็น dunk จังหวะดึงจังหวะช้าใช่ไหมมี quick dunk มีดึงช้ามี hook shot โอเคท่องไว้วีแคท อ่ะ ulti หมดเต็มมือเลยอุ้ยตบโคตรง่ายเลยอ่ะตัวละครมันตบดีมากฮะ ตูมเอาวะเอาวะ เล่นน่าจะเล่นระยะ dunk ได้นะครับแต่ว่าพี่ยังไม่ชินปุ่มเดี๋ยวพี่แป๊บนึงก่อนนะพี่ ulti มาแค่นั้นนะตูมระเบิดพลัง อะไรล่ะฮะ rebound อุ้ยติด passive กระเด็นเลยครับ สวยเต็มมือสวยฮะเทสยะ ส่ง ไม่มีส่งอีก ไปดิทดสอบความแม่นไม่แม่นเลยฮะ ตูมแตกหนึ่ง ได้อยู่ได้อยู่เริ่มได้ละเริ่มรู้ระยะละ นี่ไงระวัง steal นี่ไงไปเด็หลบได้ <laughs> dunk ไป8ครั้งแล้วนะครับสำหรับเกมแรกของเราก็ถือว่าไม่แย่นะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ทันเหรอ กระโดด rebound ถือว่าสูงอยู่นะอันนี้ใช้ rune พลังด้วยนะพี่ว่าโดด rebound ถือว่าสูงอยู่นะ เก็บบอลได้เลยนะ เฮ้ยเฮ้ยโคตรเท่โคตรอันตราย
どうだ、また決めたぜ。
ตัวละครมันเล่นสนุกดีว่ะนี่เกมแรกนะครับเกมแรกแต่ว่ายังงง skill ยังงงการกด skill พื้นที่อยู่เนาะ ยังได้แต่ถือว่าดี
5人が優勝するんだ。
<laughs> แต่ถือว่าดีนะตบได้ตบดีมากนะตัวละครตบไกลมากแล้วก็ ตบดีมากนะ ตูมโอ้โหยืนมองกันหมดเลยอ่ะ โหดจัด ระเบิดพลังแต่ไอ้ท่า
全国制覇。
ulti มันเสียเวลาในการระเบิดพลังอยู่เนี่ย โอ้โห
どうした？
เปิด MVP เข้ามาชูข้างใน
5点以内に抑えるんじゃなかったのか？
ไอเราก็นี่เปิด MVP 3ท่าด้วยป่ะเมื่อกี้ ดูพี่ดูพี่ โอ้โหเอาลิงเท่ โดนพี่ว่าโดนเต็มมือโอ้โหเสียดายเลยเต้ไม่สักดอกอะเมื่อกี้ ดังทีแป้นระเบิดนะ โหนแป้นด้วย รอพี่ชักกี้เล่นอาคางิ3เลยชักกี้สุ่มอาคางิถือว่าดวงดีมากๆนะครับได้ ตู้แรกสุ่มครั้งเดียวได้เลย ไปตู้2ไม่รู้ได้ตัวละครมายัง โอเคเกมแรกของเราก็ถือว่าดีเลยเนาะ18คะแนน2 rebound 4บล็อก rebound เหลืองแค่นั้นอะบล็อกเหลืองเอาจัด เนี่ยของพี่อ่ะแผนอ่ะมันบวกค่า dunk ด้วยนะบวกค่า dunk 5นะครับเนี่ยแผนบวกค่า dunk 5นะแล้วก็เสื้อพี่เนี่ย เสื้อเนี้ยบวกค่า dunk อีก5นะเป็นค่า dunk 10แล้วนะครับอันนี้เนาะ นี่แผนกับเสื้อบวกค่า dunk 10อ่ะแล้วก็ใส่ rune dunk อีก43ด้วยนะ rune dunk 43เลยนะ dunk turnover กระจายเลยฮะ ยังเติมไม่พอหรอมันไม่มีอะไรให้ up แล้วมันเติมอันย่อยไปแล้วไง คือเติมไอ้ที่เป็นบวกไม่ turnover ไปแล้วอะ เจอระบบบังคับแพ้ หรือว่า status มันยังไม่มีผลป่ะเราใส่อะไรไปก็ยังไม่มีผลป่ะ อ๋ออิงตอนสู้ซังโนพลาดเยอะช่วงแรกอะ เขายังไม่ประกาศ re-rank เลยนะครับ ไม่เจอกิติพงศ์ถ้าเจอกิติพงศ์เราจะไม่ turnover อย่างนี้หรอ มา เติมดวง มีร้านไหนรับเติมดวงหรือเปล่า ต้องเติมดวงแล้วจังหวะเนี้ย มับ โดนนะเว้ย
参ったな。
Turnover ฮะมีเพื่อนแล้ว ตูมโอ้โหโหนห่วงชอบท่านี้จังเลยอ่ะ dunk ไกลมากฮะ ถ้า dunk ตรงกลางนี่เกือบลูกโทษอะ พลาดแล้ว พี่เองโอเคฮะมันทิปข้ามหัว <laughs> บอลตกข้างหน้าเราอะเรา box out อยู่มันทิปข้ามหัวไปเลยฮะ ตูม หลบได้4-2พูดถึงมิติการทำมันถ้าเขาไปออกันใต้แป้นอ่ะมันก็ทำยากมากนะ มันก็ไม่ได้ง่ายจนเกินไปโอ้มันหลบได้หลบไม่ได้วะใส่มือไปดิ เบิดพลังล็อก ตูม ยังได้อยู่สวยฮะ
なめんなよ。
มีมุด quick dunk มีมุด hook มีมุด hook dunk ช้าโอเค อุ้ยมันหายตัว
はっ、
อุ้ยดูเบียดดิโอ้ยเบียดแป๊บเดียวออกไปนอกสนาม
来い。
<laughs> คือเราเบียดแป๊บเดียวเขาออกไปนอกสนามเนี่ย
助けれ助けれ。
โอ้อย่างเท่ แต่โอ้โหหลบตบโคตรดีเลยอะตบแบบดูดบอลมากๆเลยนะครับอาคางิคือดูดจัดเลยอะ
来い。
โอ้แต่ถ้าพวกนี้มันตบง่ายจังเลยวะ โอ้โห ฮุกก็ไม่แม่น
面白い。
จังหวะสองมีฮุกมี dunk มี hook มี back dunk โอเคได้
対に負けん。
คือตบดีมากนะตัวเนี้ยตบแบบดูดจัดอะนี่ไงลาบินไม่ตบเลยว่ะของจริงฮะ
決めてやる。
หลบได้ และท่าเนี้ยบอกเลยว่าติดชนล้มบ่อยมากนะครับไอ alley-oop dunk จังหวะสองเนี่ย ชนกระเด็นกระจุยกระจายเลยอะ ตัวมัน box out โคตรดีเลยอะ box out แบบจากข้างๆได้ด้วยเอาหลังดันก็ได้ฮะดีมากระเบิดพลังล็อก ตูม มองไม่ทันมองไม่ทันเลยฮะ แต่ยังดีที่ตัวละครมันไม่บั๊กเนาะ
俺を信じろ。
อย่างไอจุนอัลตร้าเข้าก็บั๊กมิจี้เข้าก็โกงเกินตัวนี้สมดุลดีฮะเล่นสนุกดี
助ける助ける。
ไกล8 เมตรฮะ ทำแต้มโคตรดุอ่ะดุดันน่าจะ dunk เก่งสุดตอนนี้ถ้ายังไม่โดน nerf นะครับน่าจะเป็นตัวละครที่มีมิติ dunk ที่ดุดันแล้วก็ทำแต้มง่ายฮะดู
天才爆発。
ดันดิดันแป๊บเดียวจะออกเขต3แต้มอยู่แล้วอ่ะ <laughs> คือดันแป๊บเดียวจะออกเขต3แต้มอยู่แล้วฮะ โอ้มอ๋อมันตบเร็วเหรอท่านี้เพิ่งเห็น โอ้ม ตบเป็นต้องซ้ำ นี่ถ้าเกิดว่าพี่จำตำแหน่งขอบอลแล้วมุดไปตรงไหนได้นะน่าจะเก่งมากๆอะคือเรายังจำไม่ค่อยได้อะมันจะกลายเป็นว่า
天才爆発。
เรามุดไปแล้วไปดังอัดหน้าเขาอะไรเงี้ยแต่ถ้าจำได้มันจะไปมุดแบบไปดังข้างๆไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย จ้าสเต็ปโชว์ด้วย โอ้โหเอาจัดแต่ละท่า18 คะแนนแล้วนะครับ เกมนี้เรามีลูกว่าดึงตัวประกบให้ด้วยนะครับก็ชนล่วงไปเลยอ่ะเฮ้ยแล้วเราไม่เป็นอะไรเลย
何？
<laughs> คือตัวเราแค่เดินอยู่เฉยๆชนเขาล้มไปเลยฮะ หลบได้หลบไม่ได้มันตบจากข้างหลัง ป่าว่าจาน แต่ฮุกไม่ค่อยแม่นเลยอะฮุกไม่แม่นเลยน่าจะต้องใช้น้อยลง หรือมันนับถ้าฮุกเป็นชุดกลางหรือเปล่า อาจจะเป็นไปได้ฮะ หัวใจมาอย่างนั้นเหรอห่วงสั่นไปดิ สวัสดีครับ HTR
全国制覇。
เออ อุ้ยอะไรวะ จุกเหรอ เฮ้ยโอ้จุก <laughs> จุกแว่นแตกจุกฮะ ดูดังเนี่ยจากลูกโทษอ่ะนี่คือกระโดดจากลูกโทษเข้าไปแล้วเขาก็โดดบล็อก3คนด้วยนะครับวงแตก <laughs> กระเด็นไปเลยฮะวงแตกไปเลยฮะ
しまった。
วิล้มเนี่ย ไต่มือไม่โดน โอ้ยลูกว่าเอาจาน
全国制覇。
ระเบิดพลัง
助ける助ける。決めてやる。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเออ
上等だ。
พี่เองหลบได้ผมมันเทนไซหรอ หลบไม่ได้ฮะมันอติอัดหน้าเลยอะ skill มันทำมาดีเนาะแบบวันแรกมันไม่ bug แบบเนี้ยเล่นรู้สึกว่าสนุกดีนะครับแบบตั้งแต่วันแรกๆทุกท่าสามารถตบได้ครับไม่เหมือนไอมิจี้เข้าวันแรกนี่กว่าจะตบมันได้นะโคตรนาน
面白い。
เอาได้มาบอลมาไงวะ ไกล8 เมตรมาเลยตบยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> คือเขาไม่น่าจะมีใคร รู้จังหวะตบอยู่ต้องรออีกสักหลายหลายวันนะตบอุ้ย
嘘。
โคตรเถื่อนดูท่าตบมันดิ ท่าตบมันโหดจัดฮะ โอ้มแต่ท่านี้เหมือนตบง่ายเลย
助ける助ける。
ไกล8 เมตรโอ้ตบได้เว้ยทดสอบ test 1 test 2ระเบิดพลัง ตบได้ตบได้ตบต้องตบช้านิดนึง
全国制覇。もう手加減はいらんぞ。
ulti โคตรเถื่อนเลยอ่ะดูท่าตบมันดิ โหดแบบโหดมากมันตบดูดบอลมากนะ ท่าตบโคตรดูดบอลเลยเมื่อกี้ ulti ด้วยนะ โคตรเอาฮะ โอ้โหแล้วกูรุนแรงลงแต่ถ้า hook shot มันไม่ค่อยแม่นอ่ะ โอ้โห โกงมากตัวนี้ถ้าเกิดว่าเล่นคู่ตัวทำแต้มอย่างนุกว่ามีหลอกส่งอะไรพวกเนี้ยเรียวตะ2หรือไม่ก็เซนโด1มากิ2พี่ว่าโคตรเก่งเลยโกงมาก เพราะว่าเกมรับมันดีด้วยนะครับเกมรับมันบล็อกได้มัน rebound ได้อะแล้วมันวิ่งเร็วนะครับอันนี้ไม่ได้วิ่งช้านะวิ่งเร็วมากนะ24 คะแนน1 rebound 2บล็อกฮะแต่เกมนี้บอลเด้งห่วงแค่6 ครั้งเราได้ rebound มาลูกเดียวนะ ก็ยังดีที่ได้ rebound ลูกหนึ่ง สวัสดีครับจิตดิศักดิ์ อ๋อมากี่สองไม่ไหวเหรอ อ๋อ มากี่สองไม่ไหวหมายถึงว่าถ้าเกิดว่าเขากระโดดจังหวะแรกไปแล้วแล้วหลอกส่งเขาก็กระโดดตบเราได้อีกทีหนึ่งโอเคเข้าใจฮะ โอเคมากี่สองน่าจะไม่ไหวฮะเพื่อนบอกไม่ไหวฮะ สวัสดีครับ เทปเดินทาง แต่มันตบดีจริงนะมันตบแบบดูดบอลแล้วก็จังหวะตบอย่างเงี้ยตำแหน่งเราไม่ต้องดีมากมันก็ตบโดนด้วยเมื่อกี้ ตบโคตรไกลเลยอะนี่เรายังไม่ได้ up ulti ตบนะถ้า up ulti ตบพวกนายจะเห็นแบบตบแล้วยึดบอลมาเลยแบบจุนล่างแรกอะไรเงี้ยแต่เรายังไม่ได้ up มาไง ถ้าพี่ up มาก็คือน่าจะได้บอลรัวๆเกมเปลี่ยนรัวๆมากี่สองยังหน้าปั้นอยู่หรือเปล่าถ้าเล่นทีมมีทีมเล่นนะมันยังเก่งโคตรๆอยู่ถ้าเล่น rank หรือว่า solo rank ด้วยนี่ยิ่งหนักเลยยิ่ง rank ล่างๆอ่ะไม่รู้เรื่องเลยค่ะ ไม่เล่นแบบ iso เลยดีกว่า แล้วตอนนี้ ลองเมื่อ patch ที่แล้วเนี่ย stack มันไม่แม่นไป layup แล้วก็กลับมา hook shot ไม่ลงถ้าเป็นเมื่อก่อนอ่ะมันลงอยู่ครับเดี๋ยวนี้มันไม่ลง สวัสดีครับไพต้อมวันนี้เป็นผู้หญิงเหรอ ไพต้อมวันนี้มาเป็นผู้หญิงเหรอแต่พี่ข้องใจ rune มันมากเลยวะ rune dunk มัน turnover ได้ยังไงวะ แต่เกมเมื่อกี้ไม่ turn เนาะเกมก่อนหน้านี้ turnover 2 ครั้ง 3 ครั้ง พร60 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับยังไม่ได้เติมเพิ่มอ่ะเดี๋ยวว่าจะไปเติม ulti บล็อกอยู่ ถ้านายชอบเล่น ISO อ่ะตะวันอะมากิก็คือตัวที่เก่งที่สุดในระบบ ISO เนาะ แต่ถ้าเกิดว่าโซโล่อ่ะแนะนำเป็นเซนโดร่างแรกอ่ะแต่มันจะเล่นคนละสไตล์กับมากิอ่ะแต่มันก็เล่นเป็น ISO ได้ฮะแต่ทำแต้มได้ด้วยฮะเกมไหนเพื่อนแบบไม่เอาตัวแยกยิงมานายก็เล่นเองได้ทำแต้มเองได้ฮะ เกมนี้มีจุนใต้แป้นนะครับเกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย มีจุนใต้แป้น มีชักกี้ซากุเก็บบอล อ๋อถ้าเป็นอารมณ์ปกติจะเป็นผู้หญิงหัวร้อนจะเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเหรอ ไม่ธรรมดานะเราเนี่ย ทำไมเราจ้ำบอลสู้เขาไม่ได้เลยวะ เฮ้ย ดังหัวสั่นอะก็บอกแล้วไม่เชื่อ <laughs> ก็บอกแล้วไม่เชื่อดูทรงมันดังแน่ฮะ เอ้าบอลมาได้ไงวะ ตูม ตบดีมากตบใต้แป้นให้ 100% เลยฮะคือให้100คะแนนเต็มเลยใต้แป้นนี่คือดูดจัดเลยฮะ ถ้ามีอันติคือยึดบอลเลยอะ เออล่วงไปดิ ล้มอุ้ยมีล้มด้วยอ่ะอันนี้กด hook shot ธรรมดาเลยนะเขาล้มด้วยฮะ อะไรมันลดน้ำหนักอยู่นี่ไปแซวมัน คือมันลดน้ำหนักอยู่มันก็เลยดูเดฟเดฟ หลบได้โหหลบไม่ได้ฮะ <laughs> อันนั้นลูกว่าสองเหรอ
見てやがれ。
อ๋อมันลูกว่าสองมันก๊อป skill เราแล้วมันจะตบเราดีขึ้นนะเออเจอตัว
まぐれがある。なめんなよ。
counter pick แบบนี้ใต้แป้นก็จะว้าวุ่นนิดนึงนะเรา ผมยึดบอลเลยฮะ โอเคครับ แป๊บเดียวเองมันตบได้แล้วอะ <laughs> คือไม่นานระเบิดพลัง มี hook มี dunk มีดึง step โอเค quick hook โคตรไกล ถ้าใต้แป้น3คนพี่ว่าน่าจะเล่นยากอ่ะมันต้องแบบมีตัวดึงตัวประกบข้างนอกคนหนึ่งอ่ะอย่างเงี้ยเสี่ยงมากนะ แล้วเขาก็ตบกันไม่ยากเขานัด1 2 3ได้เลยครับ
ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง
วิ สวยฮะ
channel พบกับความสนุกที่จะทำให้สุดจะใจทำทลายความเงียบสงัดถ้าพร้อมแล้วก็ลุยเลยสัสทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง
ไกล8 เมตรไปดิ ขอบคุณกิติพงษ์มากครับ กดควบคุมความมืดมาให้อะไรกิติพงษ์ member หมดเหรอ หมดตอนไหนไม่เห็นเลย
まぐれがあるか。
channel
โอ้โห มันก๊อป skill ไปเล่นไงวะเนี่ย สวัสดีครับอัปปู้ โอ้ม เอ้า เขาส่งให้เราเหรอ ระเบิดพลัง อันติทั้งเกมนะ
ナイスパス。
วางสตีล เอาพลาดแล้ว
決めてやる。
โอเคฮะ
なめんなよ。
ทิปอินดังเลย โอ้ม เอาพี่ไม่เห็นว่านาย member หมดนะ เต็มมือเลยฮะ <laughs> คือไอ้ลูกเขาว่ามันก๊อป skill ไปมันโหดจัดเลยวะ เรามองไม่ทันเลยนะมันก๊อป skill ไปเนี่ย หลบได้หลบไม่ได้ฮะ อะไรวะเนี่ย โอ้ม ทำไมมันตบกันง่ายจังเลยอ่ะ SG PG ยังตบเราได้เลยเหรอ
まぐれがあるか。
ลูกออกมาดิ แล้วมันก็ skill ไปตบอย่างยากเลยชักกี้ตบได้ฮะ เต็มมือเลยโคตรโกงเลยตบใต้แป้น <laughs> ทำไมเพื่อนปาบอลหัวกันรัวๆเลยฮะ หลบได้ แต่ถ้าโดนลุม3คนก็ไม่ค่อยไหวเหมือนกันอ่ะมันเหมือนทุกตัวละครอ่ะคือโดนลุม3คนก็ไม่ไหวนี่วันแรกนะเนี่ยมันเข้าวันแรกนะโดนลุม3คนพี่รู้สึกว่า เดาเกมรับของเขาไม่ได้เจ็บหัวอยู่อะโดน3คน
決めてやる。
บ้าเลยลูกว่า rebound ชักกี้นายเข้ามา rebound ด้วยเหรอ นายไปปิดฟูจิดิ ตูม ตัวนี้มันซุปเปอร์ไซย่าครับแปลงร่างทั้งเกมว้า
まぐれがあるか。
ไอ้ไงล่ะโคตรโกงเลยดูมันดูดบอลดิหลบได้
上等だ。
<laughs> ดูมันดูดบอลดิ คือมันแบบตบง่ายมากอะอันเนี้ยตบติดตบติดรัวๆเลยมันดูดเข้าไปหาเนี่ยตำแหน่งไม่ต้องดีก็ได้ มันไปแล้ว สวยฮะ กลางวงเลยว่ะ สวยฮะ ไม่ลงเหมือนกันนะ
くそー。
ล้มด้วย <laughs> อันนี้จูนล้มรัวๆเลยเกมนี้ล้มไป2ครั้งละ ต้องไปอัพท่าหมับมาตบติดรัวๆอะไรอย่างเงี้ย ต้องมาแล้วก๊อป skill มันก๊อป skill ดูเบียดหายดิ
決めてやる。
คือมันเบียดแบบโอเวอร์มากแต่เมื่อกี้ซากุไม่ยอมวิ่งเข้ามา
勝つんだ。
rebound อ่ะคือเลดดอนนายไม่เอาแล้วเหรอเลดดอนบอกพอแล้ว
天才！
ตูม คือมันเบียดเวอร์มากเอาง่ายๆถ้าตัวไหนพลังน้อยกว่ามันอ่ะไม่ได้ rebound แน่นอนมันเบียดออกไปข้างนอกเลยเบียดออกหายอ่ะถ้าโดนแบบ 2C ข้างเขาข้างเขา C ตัวเดียวอย่างเงี้ยเนี่ยดูดิดูพี่เบียดดิแล้วเรา 2C อ่ะคือสบายอ่ะ rebound ยับง่ายๆ อุ้ยบอลมาจากไหนวะ เฮ้ยบอลมาจากไหนวะ มาดิ
するなよ。
พี่ต้องแก้มือกอและถ้ากอและมามันต้องมีตัวทำแต้มข้างนอกเมื่อกี้ให้พี่ spam dunk แล้วเขา3คนยืนใต้แป้นอ่ะ
まぐれがあるか。
คือมันไม่ต้องกอและหรอกมันแค่เป็นตัวละครธรรมดามันก็ตบกันยับแล้วเห็นเปล่า
上等だ。
ตูม คือแค่ตัวละครธรรมดามันก็ตบกันยับแล้วเขายืนซ้อนกัน3คนถ้าเขาตบ1 2 3เรื่อยๆอ่ะโอกาสที่เราจะโดนตบมันก็เยอะไง แล้วมันดันมีกอและด้วยในประเด็น ตูม สวัสดีครับชีต้า เฮ้ยแต่เกมหลังๆไม่ turnover แล้วนะ แรกๆอะ turnover เยอะมากอันนี้แทบจะไม่ turnover ละเหมือน เรายังไม่ up ไอเนี้ยไอ เขาเรียกว่าค่าอะไรวะ ที่มันใช้บัตรโชคู up อะ24คะแนน6 rebound ค่า ความนิยมความนิยม
ทำลายล้าง Channel เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel